วันนี้นะคะเราจะมาสอนการทำพริกป่นนะคะคั่วพริก วิธีการก็คือเราได้พริกมาจากตลาดนะคะ เราก็ล้าง ซาวๆสิ่งสกปรกฝุ่นอะไรออกไปก่อนนะคะ แล้วก็ตาก หรือผึ่งไว้ก่อนนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ตากแห้งไว้เลยก็ดี ถ้าแดดจัดๆนะคะ แล้วก็ใส่โหลไว้ จะใช้ก็มาคั่ว อันนี้เราตากไว้เรียบร้อยนะคะ วิธีการคั่วไฟอ่อนๆนะคะ ไฟค่อนข้างอ่อน เบาๆเลย ใส่เกลือลงไปด้วย เกลือเม็ด ถ้าใครไม่มีเกลือเม็ดใช้เกลือป่นก็ได้ค่ะ เพื่อไม่ให้พริกมีกลิ่นฉุน มากจนเกินไปนะคะ บางทีถ้าเราไม่ใส่เนี่ย มันจะกลิ่นฉุนมากๆเลย จามกันไปทั้งบ้าน คั่วพริกป่นให้สวยงามคือไฟเบาๆนะคะ ถ้าเร่งไฟแรงเนี่ย มันจะไหม้ซะก่อน ที่มันจะหอมนะคะ พริกที่จะเอามาคั่วนะคะ ต้องเอาตากให้มันแห้งหน่อยนะ ไม่งั้นมันจะคั่วนานมากเลย คั่วสี ไม่ต้องให้ดำมากนะ ประมาณนี้ใช้ได้ละ ก็กรอบแล้ว เดี๋ยวเราไปปั่นนะคะ พริกที่เราคั่วเรียบร้อย เย็นแล้วนะคะ ถ้าคั่ว แล้วยังร้อนๆเนี่ย ใส่ปั่นใบมีดมันจะเสียคมนะ เวลาเก็บเราปั่นพริกเสร็จแล้วเราใส่ขวดโหลโหลแก้วนะคะ เก็บไว้ แล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นมันก็จะกลิ่นสดใหม่อยู่เสมอนะคะ เก็บใส่ตู้เย็นนะ มันจะได้ไม่มีกลิ่นเหม็นสาบ ใส่โหลแก้วด้วย ถ้าโหลพลาสติก มันจะมีกลิ่นแปลกๆอยู่นะ จากที่เคยทดลองใช้ค่ะ ถ้าใส่โหลแก้ว กลิ่นจะสดใหม่เหมือนเดิม ใส่ตู้เย็นนะคะ จะเก็บได้นานเลย เพราะทำครั้งหนึ่งเก็บได้หลายเดือน